สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัว
พีพีครับ
บิวกิ้นครับ
ครับผมพูดถึงแฮชแท็กตัวเองหน่อยเนาะ BKPPproject เนาะปล่อยมาวันแรกก็มีกระแสตลอดเวลาเลยจนถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆรู้สึกดีแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่เหมือนกับว่า มีคนแบบรองานที่เราทำแล้วเหมือนกับว่ากำลังจะปล่อยไปเนาะ
อืม
ก็ตื่นเต้นนะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปล่อยไปแล้วคนจะแบบชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
ครับผม ดีใจครับดีใจมากก็เพราะว่า เหมือน โปรเจกต์มันพูดถึงมานานสักพักแล้วเนาะแล้วพอ ตอนนี้เราแบบซีรีส์ที่เราไปถ่ายมามันจะออกเงี้ยก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า เหมือนกระแสตอบรับจากแฟนๆก็คือดีมากเลยเมื่อกี้นี้บนบรรยากาศรอบๆงานเนี้ยครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ปกติเราเข้าไปส่องแฮชแท็กตัวเองบ้างไหม
แฮชแท็กอะไรนะ
อะไรนะครับ
เข้าไปส่องแฮชแท็กตัวเองบ้างไหม
จริงๆไม่ได้ดูขนาดนั้นนะครับแต่เหมือนกับว่าเวลาที่มีอะไรที่สำคัญสำคัญก็จะมีเหมือนเป็น
อืม พี่
พี่ทีม ดูแลศิลปินเขาก็จะเหมือนกับว่าแชร์มาให้ดูบ้างอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมีอันนี้อยู่นั้นนี้นะมีอันนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยโหให้เราเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
นอกจากแฮชแท็กเราจะติดเทรนด์ตลอดอยู่แล้วเนี่ยเรายังได้รับรางวัลคู่จิ้นหน้าใหม่จากแฟนๆในโซเชียลด้วย
อ๋อได้เหรอฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคนพูดถึงก็แบบว่าเป็นคู่จิ้นหน้าใหม่นะ
อ๋อ ก็ ดีใจดีใจที่มีเหมือนมีคนรอนะผลงานสิ่งที่เราทำมีคนเหมือนกับว่ามาชื่นชอบเราไม่ว่าจะเป็นจากผลงานที่ผ่านมาหรือผลงานที่กำลังจะมีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนครับผม
ถ้าพูดถึงวันนี้เป็นวันเกิดด้วยเนาะให้ของขวัญอะไรตัวเองหรือยังครับ
ก็จริงๆการที่ผมรู้สึกว่าการที่ผมได้มาอยู่ในงานวันนี้แล้วก็เหมือนกับว่ามีทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจแล้วก็ได้ เปิด trailer ได้เหมือนกับว่า ให้เหมือนกับว่าเรียกว่าไงอ่ะ เผยให้ทุกคนเห็นถึงสิ่งที่เราเหมือนกับว่าตั้งใจทำกันมาในช่วงระยะเวลาหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นของขวัญที่พิเศษมากแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยครับ
แล้วพี่ให้ของขวัญอะไร ให้ของขวัญอะไรวันนี้
ก็วันนี้ก็ให้ดอกไม้ไปครับก็แสดง Happy Birthday ด้วยแล้วก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับซีรีส์ที่เล่นด้วยกันอย่างเงี้ยครับอืม
ถ้ามีความพิเศษสามข้อเนี้ยอยากให้อวยพรตัวเองแบบได้สามข้อเนี้ยต่างฝ่ายต่างอยากของขวัญอะไรให้
ก็ถ้าจะอวยพรบิวกิ้น3ข้อใช่ไหมครับ ก็อยากให้เขามีความสุข กับทุกอย่างที่เขาทำ แล้วก็ <laughs> ยังไงเดียวคือ มีสุขภาพที่ดี เพราะว่าช่วงนี้แบบว่าเหมือน งานเยอะเนาะ ก็อยากให้พักผ่อนอย่างเงี้ยครับ อืม ขอให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จด้วย นี่ข้อ3
ก็ เหมือนผมก็อยากให้เขาเหมือนกับว่าไงอ่ะ มีความสุขอะครับเหมือนแบบมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มี สำหรับผมก็คือมีชีวิตที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เหมือนกับว่ามีอนาคตที่ดีอะครับ มากกว่า
สุดท้ายแล้วฝากหน่อยค่ะงานฝากเพลงฝากแฟนมีต
ครับผมก็สำหรับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับตอนนี้ก็ พร้อมที่จะ on ในวันที่ 22 ตุลาคมนี้แล้วนะครับบน LINE TV 2 ทุ่มตรงนะครับก็จริงๆเราทำด้วยความ มันเหมือน เราเอาใจใส่ลงไปในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาด้วยทั้งความรู้สึกแล้วก็กายภาพด้วยเลยอยากให้ทุกคนเหมือนว่าได้ลองดูได้ เห็นอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ฝากนะครับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอครับทุกวันพฤหัส2 ทุ่ม วันแรกวันที่22ตุลาครับบน LINE TV เท่านั้นครับ
ครับแล้วก็เพลงกีดกันนะครับตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับสามารถดู MV ได้ทาง YouTube Channel Nadao Music นะครับผมแล้วก็ฟังได้ทาง Streaming ทุกช่องทางนะครับ
ครับผม
ส่วน fan meeting เนี่ยก็จะมีประกาศรายละเอียดในวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยเนาะยังไงรายละเอียดก็น่าจะตามมานะครับผม
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ